หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างมีความรับผิดชอบ เรื่องที่ 2 แนวทางการพิจารณาเนื้อหาก่อนเผยแพร่ข้อมูล ก่อนที่นักเรียนจะทำการเผยแพร่ข้อมูลลงไปในโลกอินเทอร์เน็ตหรือว่าในระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ ควรที่จะพิจารณาถึงจริยธรรม คุณธรรม ที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลต่างๆ ที่เราจะเผยแพร่หรือว่าการติดต่อสื่อสาร ซึ่งประกอบไปด้วย 4 อย่าง 1. ความเป็นส่วนตัวนะครับ ก็คือต้องเข้าใจเกี่ยวข้องกับข้อมูลของข้อมูลเหล่านั้นว่าเกี่ยวข้องกับใครหรือเปล่า หรือองค์กรเหล่านั้นเกี่ยวข้องกับตัวองค์กรโดยตรงหรือเปล่า สามารถเปิดเผยได้หรือเปล่า สามารถเผยแพร่ได้หรือเปล่า การเป็นส่วนตัวนะครับ ก็ถือว่าเป็นคุณสมบัติแรกของการใช้เทคโนโลยี เราไม่สามารถที่จะเปิดเผยหรือว่าเผยแพร่ความเป็นส่วนตัวของตัวเราหรือว่าของคนอื่นได้ 2. ความถูกต้องนะครับ ข้อมูลหรือว่าการติดต่อสื่อสารใดๆที่จะโพสต์ลงไปในโลกอินเทอร์เน็ตหรือว่าระบบเครือข่ายนะครับ เราก็ต้องมีการตรวจสอบข้อมูล หรือว่าการที่เราจะนำเสนออะไรก็ต้องมีข้อมูลที่ถูกต้อง มีความน่าเชื่อถือ แล้วก็การที่เราจะโพสต์อะไรลงไป หรือว่าเราจะเผยแพร่ข้อมูลอะไรลงไป ข้อมูลเหล่านั้นเราจะต้องรับผิดชอบข้อมูลเหล่านั้นหากเกิดข้อผิดพลาดของข้อมูลนะครับ 3. ทรัพย์สิน สิ่งที่เป็นส่วนประกอบของการพิจารณาจริยธรรมในการใช้อินเทอร์เน็ตก็คือเป็นเรื่องของทรัพย์สินนะครับ ที่ต้องรู้ว่าใครเป็นเจ้าของข้อมูลนั้น เช่นเราจะไปโพสต์รูปภาพของครูปริญญาเนี่ย เราจะทำได้ไหม ทำได้แต่ต้องผ่านการสอบถามคุณครูก่อนว่าคุณครูอนุญาตให้มีการเผยแพร่รูปภาพได้หรือไม่ ซึ่งรูปภาพตรงนั้นคือทรัพย์สินของคุณครูนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะเอาข้อมูลอะไรไปเผยแพร่นะครับ เราควรที่จะต้องรู้ว่าทรัพย์สินหรือว่าข้อมูลเหล่านั้นเป็นของใคร มีมูลค่ามากน้อยเพียงใด เพื่อที่จะทำให้การจัดการข้อมูลในการเผยแพร่ของเราเนี่ยมีความเหมาะสม แล้วก็รวมไปถึงการเคารพสิทธิ์ของผู้ที่ให้ข้อมูลเรามา 4. การเข้าถึง เป็นการกำหนดหรือระบุบุคคลที่มีสิทธิ์เข้าถึงในข้อมูลเหล่านั้นนะครับ เรามีสิทธิ์ที่จะระบุบอกว่าเราจะเปิดเผยข้อมูลเนี้ยเป็นสาธารณะหรือไม่ เราจะเปิดเผยข้อมูลเนี้ยเฉพาะบุคคล เฉพาะเพื่อน หรือว่าเฉพาะเราเองนะครับ เราควรคำนึงถึงการเข้าถึงด้วย